ฟังเสียงนะ มันก็จะต้องตบ ตบเพื่อเขาจะได้มีความกรอบมากขึ้น ตบ2อันเลยก็ได้ โรยนมข้น โอ้ยไม่รู้จะยังไง โรยน้ำตาล โรยน้ำตาลใน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ mine สะใภ้ตุรกีต้องทำมืออย่างนี้นะ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม วันนี้อากาศดีค่ะ กวนนมข้นอยู่นะคะ นมข้นทำยังไงไปดูในคลิปปาต้องโกนะคะ จะมีวิธีการบอกนมข้น แล้วก็มาทำโรตีกันค่ะ แต่ว่าโรตีเนี่ยนะคะ จะเป็นสไตล์แบบปกติค่ะ ทุกๆคนสามารถหาสูตรได้ใน YouTube นะคะ มีวิธีการทำเยอะแยะมากมาย แต่อย่างที่มีนาทำเนี่ยก็คือในใส่ไส้เนี่ยมีนาก็จะกินเป็นโรตีปกติ ส่วนลูกชายเนี่ยค่ะเขาอาจจะเป็นใส่ไส้ชีสอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกนะ เด็กเขาก็ไม่ค่อยกินอะไรที่มันจะแบบ อาหารอันเนี้ยที่ตุรกีมันมีมานานแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้โรยนมข้นแบบบ้านเรา เขาจะใส่เป็นไส้ชีสนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นไส้เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ มันฝรั่ง <laughs> มันฝรั่งเอามาผัดกับเนย แล้วก็เอามาผัดกับหอมใหญ่อะค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบเสร็จแล้วก็เอามาใส่ แล้วก็เอามาทอดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำแป้งกันดีกว่าค่ะ ตัวแป้งเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องพักแป้ง แต่เราไม่ได้ใส่ยีสต์นะคะ ทำไมเราถึงต้องพักแป้งรู้ไหม เพราะว่าการพักแป้งเนี่ยมันจะทำให้แป้งคลายตัว แล้วก็สามารถ ดึงออกได้ง่าย บอกเลยนะ มีนาไม่ได้ทำพัดแป้งแบบนี้นะ มีนาก็แผ่แป้งด้วยมือปกติค่ะ เพราะว่าไม่สามารถทำได้แบบนี้ โอ้โห ถ้าทำได้แบบนี้นะ ทำได้หลายเมนูแล้วบอกเลย ทำขายได้ด้วย เบเรกตุรกีอ่ะ มันจะมีอยู่อันนึงค่ะ เหมือนโรตีแปะเลย เป็นเขาเรียกว่าชาชับเบเรก เขาทำแบบนี้นะ แต่ว่ามีนาทำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มันจะมีสูตรทั้งที่มีไข่กับไม่มีไข่ แต่ว่าใครอยากใส่ไข่นะคะ ก็ใส่ลงไปไข่ไก่1ฟอง ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ไข่ไก่ในมีนาใช้เบอร์2 บอกเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ชั่งให้นะคะ ไม่รู้จะชั่งให้ยังไง แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ น้ำอุณหภูมิห้องปกติเนี่ยแหละค่ะ น้ำก๊อกน้ำอะไรก็ได้ ครึ่งถ้วยตวง ครึ่งถ้วยตวงเนี่ยมันก็เท่ากับ 120 ml นะคะ มีนาจะใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือป่นลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณหยิบมือนึง คือแล้วแต่เรานะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่เนยรสจืดเนี่ยค่ะ เนยสดรสจืดละลายลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เนยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ใครแพ้กินเนยใช้มาการีน ใช้เนยเทียมใช้อะไรก็ได้ คนทุกอย่างให้เข้ากัน อ่ะ แป้งค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของแป้งแล้วนะ เหมือนเดิมมีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ มีนาลืมถ่ายวิดีโอตอนใส่แป้งนะคะ แต่เราจะใช้แป้งประมาณ 2 ถ้วยตวงนะคะ หรือว่าเพิ่มได้อีกนิดหน่อยไม่มีปัญหา เราก็นวดค่ะ นวดให้แป้งเขาไม่ติดอ่าง ไม่ติดมือเป็นพอค่ะ สามารถเติมแป้งเพิ่มได้นะคะ พอนวดไปสักพักนึงเนี่ยค่ะ แป้งเขาก็จะติดมือแบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เราเอาแป้งเนี่ยค่ะทามือ ใช้ประมาณ 2 ถ้วยตวงนะคะ หรือว่า 2 ถ้วยตวงกับอีก 1-2 ช้อนโต๊ะนะ เสร็จแล้วเราจะแบ่งแป้งเป็นก้อนกลมๆค่ะ มีนานวดประมาณแค่ 3 นาที 4 นาทีเองค่ะ เนี่ยค่ะ นวดเป็นก้อน ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบ่งเอาไว้ ลูกประมาณผลส้มมานะ ผลส้มผลเล็กอะนะ เนี่ยเอาแป้งทามือค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าติดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อน หลังจากแบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมีเนยค่ะ เนยอุณหภูมิห้องก็ได้ หรือเนยละลายก็ได้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือประมาณ 100 กรัม คือแล้วแต่ เอาตัวแป้งเนี่ยค่ะ มาจุ่มไว้แบบนี้เลย เหมือนทำโรตีอะ จุ่มไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ในภาชนะ ถ้าใครนวดแป้งออกมาแล้วแข็งตอนแรกนะ อย่างที่บอก ถ้าใครนวดแป้งออกมาแล้วแข็งตอนแรกเนี่ยค่ะ พักแป้งไว้ก่อน หาอะไรคลุมแล้วพักแป้งไว้ก่อนประมาณ 10-20 นาทีนะคะ มันจะทำให้แป้งเขานิ่มลง หลังจากแป้งเขานิ่มลงแล้วเนี่ยมาแบ่งเป็นก้อนๆ แล้วค่อยเอามาจุ่มในเนย เนยเนี่ยเป็นเนยรสจืดธรรมดาค่ะ เนยสดนะคะ ธรรมดา ปกติคนตุรกีเนี่ยถ้าไม่จุ่มเนยนะ เขาก็จะใช้น้ำมันค่ะ น้ำมันพืช น้ำมันมะกอกก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ คือเราต้องพักแป้งให้เขา เขาเรียกว่าพักแป้ง อันที่เหลือเนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย พักแป้งให้เขาคลายตัว แล้วเขาจะได้รีดง่ายๆ เท่านี้เอง นี่อ่ะ กลับไปกลับมานิดนึงให้เขาแบบซึมเนยได้ทั่วนะคะ แล้วก็ปิดฝา ใครทำตอนกลางคืนนะคะ ปิดฝาใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ทั้งคืนเลย แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเอาออกมาทิ้งให้เขาคลายความเย็นแล้วค่อยมาแผ่แป้ง แต่ว่าถ้าใครจะทำแล้วทานเลยเนี่ย ขอให้ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือ1ชั่วโมงก็จะยิ่งดี ถ้าไม่มีเวลาแค่15นาทีก็พอ ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องแบบนี้ละค่ะ มีนาพักไว้ประมาณ1ชั่วโมงเลยนะคะเนี่ยดู ความที่อากาศมันค่อนข้างเย็นนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นแข็งๆแบบนี้ ตัวนี้เราจะใช้ซิลิโคนไม่ได้เราจะใช้ไอ้ตัวพื้นธรรมดา เนยค่ะใช้เป็นเนยละลายหรือว่าเนยอุณหภูมิห้องก็ได้ถ้าใครไม่มีนะคะใช้น้ำมันทาลงไปเลยค่ะที่พื้นถ้าใครไม่อยากไอ้นี่ก็ทาลงไปที่ถาดหาถาดใหญ่ๆนะทาลงไป ทาไปรอบๆอย่างนี้แหละ เนี่ย เคาน์เตอร์มีนาเย็นนะเพราะว่าอากาศมันเย็น แต่ถ้าเมืองไทยอย่างเงี้ยอากาศร้อนนะจะดีอะค่ะมันจะง่ายกว่านี้ ทาไปให้ทั่วค่ะคือเราอยากแผ่แป้งได้ แผ่นใหญ่ขนาดไหนก็ต้องทาไปเท่านั้นนะ ทาน้ำมันก็ได้ค่ะแล้วแต่ หยิบเข้ามา1ก้อนก้อนไหนก็ได้ แล้วก็ปิดฝาด้วยนะ เนี่ยปิดฝาไว้ค่ะ หยิบเข้ามา1ก้อน กดๆค่ะกดๆเขาแต่ว่าค่อยๆกดๆนะเขาจะแผ่แป้งออกได้ง่าย บอกเลยว่า มันง่ายมาก แต่ว่ามีนาผัดแป้งแบบคนอินเดียไม่เป็น ถ้าทำได้เท่าที่ทำนะคะ เนี่ยก็ค่อยๆดึงค่ะมันจะดึงได้ค่ะค่อยๆดึงขอบๆข้างๆเขาเนี่ย ข้างๆก็ดึง วันนี้ลูกชายไม่ได้อยากกินโรตีแบบนั้นลูกชายอยากใส่ไส้ มันฝรั่งค่ะ คือโรตีเนี่ย อ่ะมีนาแผ่ได้เท่านี้ บอกเลยว่ามีความสามารถได้เท่านี้ <laughs> มีความสามารถได้เท่านี้นะคะ รวบเอาด้านข้างข้างเนี่ยเราก็ค่อยๆสไลด์เข้าไปแบบนี้ จริงๆมันมีหลายวิธีนะ แต่ตัวเนี้ยง่ายสุด ถ้าสำหรับเป็นโรตีจะจิ้มแกงธรรมดานะ ก็ทำ อย่างนี้นะคะแล้วก็ ม้วนค่ะจับม้วน จับม้วนเนี่ยค่ะ จับม้วนแล้วเอาปลายเนี่ยค่ะไปกดไว้ตรงไหนก็ได้ข้างหลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้คือแล้วแต่ต้องเก็บปลายเขานะ แล้วก็กดไว้ อ่ะอันนี้คือโรตีที่เรากินกับแกงอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือจะพักเอาไว้นะคะในถาด พักไว้ได้ค่ะเสร็จแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าอุณหภูมิห้องธรรมดาพอเราจะกินใช่ไหมเราก็เอาออกมาทอดเอาออกมารีดอีกครั้งแล้วก็ทอดอันนี้นะคะอีกอันนึงมีนาจะทำไส้ไอ้นี่แล้วนะ ไส้มันฝรั่ง มันฝรั่งเนี่ยค่ะ เป็นหัวหอมใหญ่นะคะ ซอยละเอียด มันฝรั่งค่ะ ขูดฝอยแล้วก็ แครอทขูดฝอย เอามาผัดค่ะ มาผัดรวมกับเนยนะคะ เนยหรือว่าน้ำมันมะกอกก็ได้ หรือน้ำมันพืชก็ได้ เสร็จแล้วปรุงรสด้วยเกลือ พริกปาปริก้า แล้วก็พริกไทยเท่านั้นเอง มันจะเริ่มแบบ คือเนี่ยเนยมันจะเริ่มแข็งแล้ว เราจะใส่เป็นน้ำมันแทนก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา มีนาก็ค่อยๆแผ่ไปแบบนี้ แล้วมีนาค่อยๆดึง เนี่ยค่ะ มันดึงได้ค่ะ มันดึงได้ มันดึงได้ เราดึงได้เท่าที่เราดึงนะ อันนี้พูดจริง ดึงเท่าที่เราดึงค่ะ ใส่ไส้ลงไปค่ะ แค่เฉพาะตรงกลาง เท่าที่เราอยากได้ หรือว่าใส่ไปให้ทั่วแผ่นก็ได้ อ่ะ นี่คือไส้ผัก อย่างถ้าใครกินเจอย่างนี้นะ หรือว่ากินมังสวิรัตินะคะ ก็ไม่ต้องใส่ไข่ คือแล้วแต่บางคนกินเจก็ใส่ไข่ พับค่ะ พับขอบเขาเนี่ยแหละค่ะ จริงๆขอบมันดึงได้อีกอะเนี่ย พับเป็นแบบนี้ อ่ะ พับเขาเข้ามา มันจะขาดก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นขาดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ใครทำไม่ขาดก็ถือว่าเก่ง เก่งมาก ไหนๆก็ทำโรตีแล้ว แต่ก็ควบเป็นอาหารเช้าไว้ด้วยเลยแล้วกันนะคะ เท่านี้เองค่ะ เราเอาไปทอดกับกระทะ ใส่เนยลงไปนะคะ ทาให้ทั่ว จริงๆใส่เนยไปเยอะๆก็ได้นะ หรือใครจะทอดกับน้ำมันก็ได้ เพราะฉะนั้นความกรอบความพองของเขาจะแตกต่างกัน พูดถึงโรตีนะ อย่างที่เราเห็นกันทั่วไปนั่นแหละ ดึงแผ่นแป้งเขาขึ้นมา ทอดค่ะ เขาก็จะขาด ไม่เป็นไร จะกลับด้านนะคะ ก็ จะกลับด้านไปมานั่นแหละ จะเอาขึ้นแล้วนะคะ ก็ดึงที่เป็นแผ่นเนี่ยค่ะ มาวางไว้แบบนี้ ใส่ชีสลงไป ตรงกลาง เยอะๆ พับแป้งค่ะ พับแป้งเข้าไป หาขอบไม่เจอ บอกเลยนะว่าตรงเนี้ย มีนาเอาออกนะ เพราะว่ามันดัน รวมกันเป็นก้อนไง เอาออกค่ะ แล้วก็ พับเขาค่ะพับเหมือนโรตีปกติบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ อันนี้ไส้ชีสนะคะ โรตีไส้ชีสเราก็มา โอ้ย อร่อยค่ะหรือ ดูนะคะว่าแป้งข้างในเขาจะเป็นชั้นๆเป็นแผ่นๆแบบนี้ อร่อยเดี๋ยวอันกลมๆอะค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันอีกทีนะคะตอนบ่าย อันนี้เลิศขอบอก เนี่ย มีนาแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะพอจะกินเนี่ยก็เอาออกมาให้เขาคลายความเย็นประมาณ1ชั่วโมง หรือ1ชั่วโมงครึ่ง สังเกตได้จากเนยค่ะเนยแล้วก็แป้งเนี่ยเขาก็จะมีความหยุ่นขึ้น เอาจานค่ะ เราไม่เอาเคาน์เตอร์ละขี้เกียจล้าง เอาออกมา1แผ่นค่ะเอามา1แผ่น มันนิ่มมากค่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยตัวจานเราเนี่ยค่ะเราจะทา เนย หรือเนยเนี่ยเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะหรือว่าเราจะทาน้ำมันไปก่อนก็ได้แล้วแต่เลย เอาเนยที่เหลือจากตรงนี้ละค่ะเอามันมา เสียดายของ กด อยากได้บางขนาดไหน ก็กดบางขนาดนั้น อันนี้คืออีกสูตรหนึ่งที่พวกอินเดียเขานิยมกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสูตรตุรกีจริงๆนะแท้ๆแน่ๆนอนๆนะเขาไม่ใส่ไข่ เดี๋ยวเอาไว้ทำให้ดูคลิปอื่นนะคะสูตรตุรกีแท้ๆ เราจะทำบานขนาดไหนก็ได้ค่ะหรือว่าใครจะทำให้มันแบบเป็นแผ่นเลยแล้วก็ เป็นแผ่นกลมๆเลยอะค่ะแล้วก็ตลบตลบพับเข้ามาเหมือนอันที่มีนาใส่ชีสอะอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะลอกเขาออกมา เขาก็จะได้เป็นแผ่นโรตี เดี๋ยวจะเอาไปนาบกับกระทะกันเลย กระทะตั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือทาเนยเล็กน้อยค่ะมีนาไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปนะเพราะว่าน้ำมันในโรตีมันเยอะอยู่แล้ว ใส่โรตีของเราลงไป ใครอยากใส่เนยหรือใส่น้ำมันลงไปเพิ่มก็ได้นะคะ แต่มีนาไม่เอาและ ไฟอะไรไฟกลางค่ะที่ใช้ อ่ะ เดี๋ยวขอกลับไปกลับมา เนยสีส้มของแขกเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นเนยหรือมันเป็นมาการีนคะ อันนี้กินมานานแล้ว แต่รู้สึกว่าเนยสีส้มมันจะมีเสน่ห์มากเลยนะกับการทำโรตีอะเนาะ ใครอยากให้มันกรอบมากๆเนี้ย ก็ต้องใส่เนยลงไปเพิ่มนะคะ ให้มันฉ่ำๆเนยเลยอะ ฉ่ำน้ำมันฉ่ำเนยเลยอะค่ะ แต่มีนาไม่เอาละ เอาแค่นี้แหละ แค่นี้ก็ฉ่ำเนยเต็มที่แหละ ถ้าเราจะเอาไว้กินกับแกงนะคะ เราไม่ต้องทำให้กรอบมาก เราทำให้แป้งเขาสุกกำลังดี เขาจะนุ่มๆเหนียวๆนะคะ ก็คือตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน มันอยู่ว่าถ้าเราจะกินกับนมข้นหรืออะไรพวกนี้เราจะต้องทอดให้เขากรอบนิดนึง แต่วันนี้จะกินกับนมข้น เพราะว่าทำนมข้นไว้แล้ว แล้วเราจะต้องตบโรตี ฟังเสียงนะ มันก็จะต้องตบ ตบเพื่อเขาจะได้มีความกรอบมากขึ้น ตบ2อันเลยก็ได้ เนี่ยค่ะ ความกรอบ ความกรอบที่เราควรมี จะกินกับแกงก็ได้ หรือจะ โรยนมข้น โอ้ยไม่รู้จะยังไง โรยน้ำตาล โรยน้ำตาลเน้นๆ เอาค่ะโรตี ในหน้าที่โรตีแพง อยากทำโรตีใส่ไข่กินเอาไว้ทำพรุ่งนี้กินดีกว่า ขออนุญาตใช้มือนะคะ เอาละค่ะ จะชิมให้ดูแล้วนะ ดูความเป็นชั้นค่ะ เป็นชั้นของเขา ของก็ดีจริงๆ อุ้ยถ้าทานกินกับแกงถ้าจะอร่อย ทำโลด ทำโลด ส่งกันบ้านด้วยนะคะ มันหยุดไม่ได้อะ ขอกินอีกชิ้นหนึ่งก่อนแล้วค่อยคุยนะ ขอกินอีกชิ้นหนึ่งก่อน แล้วค่อยคุย ขออนุญาตนะคะที่ใช้มือแล้วก็ ขอโรยนมข้นด้วย ขอโรยนม ขอโรยนมข้นนิดนึง จะบอกว่ามันเลิศมาก ไม่ต้องให้ลูกกินแล้ว บีนากินก่อนเลย เดี๋ยวลูกทำให้พรุ่งนี้ โอ้ยอร่อยมาก ลองทำกันดูนะคะ ใครอยากทำแบบไหน อยากใส่ไส้แบบไหนนะคะ หรือว่า จะแช่เย็นไว้ก็ได้ พอเด็กๆกลับจากโรงเรียน หรือว่ากลับจากมาทำงานอะไรเงี้ย ต้นโหยๆนะ เอาออกมาให้เขาคลายความเย็นนิดนึง ไปอาบน้ำอาบท่านะคะ เสร็จแล้วมาถึงก็พอดีละค่ะ ทำได้พอดี มีแกงไก่ มีแกงเนื้อ มีมัสมั่นนะคะ ทำตัวนี้จิ้มได้เลยค่ะ อร่อย อร่อย โอ้ย บอกเลย อย่าลืมนะคะ ไปส่งการบ้านนะคะ ที่ mine สะใภ้ตุรกีได้เลยค่ะ ที่แฟนเพจ แล้วเราก็มาแชร์กันว่าทำออกมาแล้วค่ะ กินกับอะไร ไปแล้วค่ะวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้มีนาด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ